ในที่ทั้งสี่แห่งนี้มีปรากฏในพระไตรปิฎกมหาปริพานสูตร ทรงตรัสถึงเมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว นอกจากจะทรงแต่งตั้งมอบหมาย ให้พระธรรมวินัย ปฏิบัติหน้าที่เป็นพระบรมศาสดาหรือปฏิบัติหน้าที่ แทนพระพุทธเจ้าเมื่อทรงปรินิพพานไปแล้วนั้น การปรินิพพานไปแล้วพระองค์ได้ทรงมอบหมายให้พระธรรมวินัยเป็นศาสดาแทน และได้ชี้ให้เห็นถึงสถานที่จะพบพระศาสดา นั่นก็คือสังเวชนียสถานทั้งสี่ตำบลคือสี่แห่ง จตุสังเวชนียานัง กุลปุตตัง สัทธัสสะกุลบุตตัสสะ คือตรัสถึงว่ากุลบุตรผู้มีความศรัทธา ควรจะได้เดินทางไป ในสังเวชสถานทั้งสี่ตำบล เพื่อที่จะ ได้ พบ กับแหล่งที่ปฏิบัติธรรมและสามารถ ได้เข้าสู่หลักธรรม ได้ง่ายและเร็ว นั่นก็คือที่พระองค์ ทรงประสูติที่ลุมพินีวันสถาน สถานที่พระองค์ ตรัสรู้ ณที่พุทธคยา สถานที่พระองค์ทรงแสดงปฐมเทศนา คือที่ธรรมเมกสถูปที่ พาราณสี และที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานปรินิพพานก็คือที่ กุสินารา
ที่นี่คือหมู่บ้านสีเหลาตั้งอยู่กึ่งกลางของราชคฤห์กับนาลันทา ในสมัยพุทธกาลมีต้นไทรย้อยใบโดกหนา มีลูกมาก เรียกกันว่าพหุปตะตนิโครธ กล่าวกันว่าพระมหากัสสปะเมื่อครั้งยังเป็นมานพชื่อปิปพลิ กับภัททกาปิลานีผู้เป็นภรรยา ประสงค์จะประพฤติพรหมจรรย์แยกทางกันเพื่อการแสวงหาสัจธรรมณที่แห่งนี้ การแยกทางของบุคคลทั้งสองยังให้เกิดแผ่นดินไหว พระพุทธองค์ทรงสดับและทราบด้วยพระญาณว่าเกิดจากกำลังแห่งคุณธรรมของปิปพลิมานพและนางภัททกาปิลานี ผู้ละสมบัติอันประมาณมิได้ออกบวชอุทิศถวาย พระพุทธองค์จึงทรงเสด็จจากพระคันธกุฎีมาที่นี่ เพื่อสงเคราะห์ปิปพลิมานพซึ่งมีนามตระกูลว่ากัสสปะ เมื่อปิปพลิมานพได้เข้ากราบถวายบังคมและกราบทูลขอเป็นสาวก พระพุทธองค์ทรงประทานอุปสมบทด้วยโอวาทะปฏิฆะคหนะปสัมปทา พระกัสสปะได้จาริกตามพระพุทธองค์และได้มีโอกาสถวายสังฆาติ พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณว่าบารมีของพระกัสสปะมีเพียงพอที่จะครองผ้าที่พระองค์ใช้สอยอยู่ จึงทรงรับสังฆาติและประทานจีวรเก่าที่พระองค์ทรงใช้ให้ห่มแทน แล้วทรงตรัสว่า จีวรเก่าเพราะการใช้ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย บุคคลผู้สามารถในการบำเพ็ญข้อปฏิบัติจึงสมควรรับ ด้วยว่าในวันนี้เราชักผ้าบังสุกุลผืนนี้ มหาปฐพีได้ไหวจนถึงน้ำรองแผ่นดิน จากนั้นทรงแลกเปลี่ยนจีวรกับกัสสปะภิกษุ ในขณะนั้นแผ่นดินก็ไหวอีก เสมือนรู้ว่าพระพุทธองค์ทรงกระทำสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก ด้วยว่าจีวรที่พระองค์ทรงห่มแล้วไม่เคยประทานแก่สาวกรูปใดมาก่อน ปัจจุบันณที่แห่งนี้กลายเป็นตลาดเล็กๆที่มีชื่อเสียงใหญ่โตจากขนมหวานอันลือชื่อ ขนมคาชะ ที่ผู้แสวงบุญชาวไทยเรียกว่าขนมขาชา ตั้งกองเรียงเป็นชั้นๆรอลูกค้ามาเลือกซื้อและเป็นที่หวานปากของหมู่ผึ้งและต่อ บาบุผู้ขายก็ไม่ได้ขับไล่ให้อยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันในธรรมบทกล่าวถึงเศรษฐีขี้เหนียว ชื่อมัชริโกศิยเศรษฐีผู้ต้องการบริโภคขนมเบื้องหรือขนมที่มีลักษณะเช่นเดียวกันกับขนมคาชะนี่เอง ที่สุดท้ายแล้วก็สามารถกำจัดความตระหนี่ได้แล้วหันมาบำเพ็ญทานบารมี
เมื่อเราออกจากราชคฤห์จะไปที่นาลันทาเนี่ยก็จะเป็นรสชาติหนึ่งของการเดินทาง ที่ต้องผ่านเส้นทาง ก็คือ หมู่บ้านที่เขาขายขนมขาชา ขนมขาชาเนี่ยคนไทยเรียกว่าขาชาที่จริงมาจากคำว่าขาธนียะหรือขนมที่ พึง เคี้ยวกิน หรือขนมเบื้องนั่นเอง ทีนี้เราเห็นขนมขาชาสองข้างทางเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมองทะลุให้เข้าไปถึงขนมอีกว่าในขนมนั้นมันมีสตอรี่หรือมันมีเรื่องราวอะไร เช่นท่านเศรษฐีคนนี้ท่านตระหนี่ไม่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาอาจจะเกิดขึ้นด้วย ท่านอาจจะเกิดความสะเทือนใจอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วท่านก็เลยไม่สนใจที่จะทำบุญในพุทธศาสนา แต่เพราะความ เมตตาของพระพุทธเจ้าในฐานะที่พระองค์เป็นพุทธเวไนยสัตว์คือจะต้องโปรดคนที่จะได้ดวงตาเห็นธรรม ก็เลยให้พระมหาโมคคัลลานะไปโปรด ศรัทธาก็เรียกว่าทรมาน ให้การเกิดการ เรียกว่าเกิดการเรียนรู้ ว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เนี่ย แล้วจะ ถอนอัตตาอย่างไรหรือจะให้ความเคารพศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอย่างไรเนี่ย จนกระทั่งว่าพระมหาโมคคัลลานะท่านได้ทำสำเร็จ ท่านมัจฉริยะเศรษฐีหรือโกศยะเศรษฐีคนนี้ก็เลย นำขนมเนี่ยมาถวายพระเถระแล้วก็ได้สถาปนาตัวเองเป็นอุบาสกตลอดชีวิตก็คือเลื่อมใสศรัทธาพุทธศาสนา
ก่อนจะออกจากนครราชคฤห์มีเรื่องเล่าถึงความเชื่อของชาวนครแห่งนี้ ว่าในครั้งหนึ่ง ชาวอังคะและมคธได้ถือเอาเนยใส น้ำผึ้งและน้ำอ้อยอย่างเลิศกองสุม แล้วเอาฟืนบรรทุกเกวียน60เล่ม แล้วก่อไฟ จากนั้นก็ทิ้งของเลิศลงกองไฟทีละอย่าง เพื่อบูชาท้าวมหาพรหมด้วยเชื่อว่าการเทของสิ่งใดลงกองไฟจะได้ตอบแทนแสนเท่า ท้าวสักกเทวราชเห็นชนเหล่านั้นทำสิ่งที่ไร้ผล จึงแปลงกายตนเป็นท้าวมหาพรหมมาตรัสถามถึงการสักการะ แล้วพาชนทั้งสองแคว้นไปเฝ้าพระบรมศาสดา ทูลถามว่า ชนเหล่านี้ปรารถนาบุญ ทานที่ถวายผู้ใดจึงมีผลมาก มีอานิสงส์มาก พระบรมศาสดาตรัสคาถาว่า ทานที่ถวายแก่อริยสงฆ์ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก เมื่อจบพระธรรมเทศนา ชนทั้งหลายได้บรรลุอมตะธรรม นับแต่นั้นมาก็พากันถวายทานอันเลิศแก่ภิกษุสงฆ์
ในเรื่องตัวนี้ ให้เราสะท้อนถึงคุณสมบัติ สำคัญของความเป็นอุบาสกอุบาสิกาในพุทธศาสนา ว่าธรรมของคนที่ใกล้พระพุทธศาสนามีอะไร พุทธเจ้าก็ตรัสว่าหนึ่ง ต้องมีศรัทธา ศรัทธาที่เชื่อมั่น ในตถาคตโพธิสัตว์คือการตรัสรู้ธรรมของพระองค์ศรัทธาที่เชื่อมั่นในพระไตรว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่พึ่งอันแท้จริงไม่ใช่พึ่งแค่ไปกราบไปไหว้หรือไปขอเพื่อรอหวังผลดลบันดาล ต้องเชื่อให้ถูกต้อง อันที่สองเนี่ยต้องมีกรอบ ในเรื่องของศีลคือทำยังไงให้ชีวิตของเรามีความเป็นปกติ ไม่รุ่มร้อนไม่ทุกข์ทรมาน หรือแม้อะไรจะเกิดขึ้นเราก็อยู่กับความเป็นจริงได้ด้วยการใช้ศีล ซึ่งทุกวันนี้ทาง บ้านพุทธเมืองสยามเราก็ใช้ หมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็นตัวขับเคลื่อนให้ชาวพุทธเนี่ยให้กลับมาตระหนักรู้ว่าณปัจจุบันเราเป็นชาวพุทธเพียงแค่ในกระดาษหรือในหน้าที่ที่เราเป็น อันที่สามเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ว่าเป็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาคือการไม่ถือมงคลตื่นข่าว ให้เชื่อความถูกต้องให้เชื่อกฎแห่งกรรมไม่ใช่ไปเชื่อว่าเราไปขูดต้นไม้แล้วจะได้ตัวเลขขึ้นมาหรือไปบวงสรวง ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็รอ ผลจากการให้โชคหรือการให้ชัยแล้วเราก็ไม่ต้องทำ เองก็คือรอแค่ผลตรงนั้น พุทธเจ้าก็เน้นว่าให้เราเนี่ยอย่าไปเชื่อเรื่องเหล่านี้ให้เชื่อการตื่นรู้ว่าเราทุกสิ่งจะสำเร็จได้ด้วยการลงมือทำ ด้วยกำมือของเราด้วยหน้าที่ของเราด้วยมันสมองของเรา และข้อที่4ของอุบาสกธรรมคือการไม่แสวงหา เขตบุญ นอกจากพุทธศาสนาเขตบุญในที่นี้ก็หมายความว่า เมื่อเรารู้ว่า พุทธศาสนาเนี่ยหรือคำสอนพระเจ้าเนี่ย ทำให้เราพ้นทุกข์ได้เราก็ไม่เดินนอกทางแล้วก็เดินให้ไปสู่ทางตรงของการบรรลุธรรมได้เลยตอนนี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือหน้าที่ของชาวพุทธ ที่จะท้อนย้อนมองจาก ขนมที่เราเห็นก็คือการถวายความอุปถัมภ์ สนับสนุนกิจกรรมของพระพุทธศาสนาผ่านลูกพระลูกเณรผ่านวัดวาอารามต่างๆที่เรา ได้อยู่ใกล้ก็ดีหรืออยู่ไกลก็ดีตรงนี้แหละเป็นหน้าที่ที่เราชาวพุทธทั้งหลายควรที่จะ นำมาให้เกิดข้อตระหนักรู้ แล้วก็นำไปสู่การประพฤติปฏิบัติให้ได้ผลที่สุดสำหรับการมองจากขนมเข้าไปสู่หัวใจของพระพุทธศาสนาในอุบาสกธรรม